พระคาถามนต์ขลัง แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันอันตรายรอบทิศ เมตตามหาเสน่ห์ ผู้คนรักใคร่เมตตา พระคาถาศักดิ์สิทธิ์บทนี้ ท่านว่าให้บริกรรมก่อนออกจากบ้านเพียงแค่หนึ่งจบ พุทธคุณของพระคาถาจะช่วยให้ท่านปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง หากบริกรรมครบเก้าจบ จะช่วยให้เป็นที่รักของทั้งมนุษย์และเทพเทวา ไปที่แห่งหนใดก็ต้องตาต้องใจผู้คน หากบริกรรมเป็นประจำค่ำเช้า ชีวิตก็จะราบรื่นปลอดภัย มีแต่ความสุขความเจริญ ท่านว่าดีนัก
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา เก้ารอบ อิติปิโสภะคะวา อิติมันตา สุขาวหา อิติปิโสภะคะวา อิติพุทธะ สุขาวหา อิติปิโสภะคะวา อิติ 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 อิติปิโสภะคะวา อิติมันตา สุขาวหา อิติปิโสภควา อิติพุทธ สุขาวหา อิติปิโสภควา อิติ อิติปิโสภควา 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 อิติมันตา สุขาวหา อิติปิโสภควา อิติพุทธ สุขาวหา อิติปิโสภควา อิติ พระคาถามนต์ขลังบทนี้เป็นหนึ่งในพระคาถาที่พระเกจิอาจารย์หลายท่านได้นำมาใช้ในการทำมนต์พิธีในการปลุกเสกเครื่องรางของขลังเพื่อมอบให้กับลูกศิษย์ลูกหา ท่านว่าพุทธคุณของพระคาถาจะช่วยดลบันดาลให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงและยังช่วยเสริมเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมช่วยให้ผู้คนรักใคร่ผู้ใหญ่เมตตาประสบความสำเร็จสมหวังในทุกสิ่ง